อุ้ยมาเลยครับผม ลาเฟอร์จะออกเลยหรือเปล่าครับการันตีแรก มาลุ้นกันครับผม ใช้แค่150เพชรเองนะครับ เพราะว่ามีกุญแจสุ่มดองกับแต้มการันตี ในการลุ้นอยู่นะครับ เฮ้ย คันแรกก็มาเลยนะครับ ลา ferrari ครับ ไม่หลุด rate นะครับผม ดวงโคตรดีเลยนะครับ 150 เพชรนะครับ เท่านั้น มาแล้วครับผม นี่คือรถที่หลายๆคนรอคอยมานานนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นั่นเอง ลา ferrari นะครับผม โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องแพ้ลานะครับ เพราะว่าลา ferrari นั่นเอง <laughs>